ถ้าพี่คิวก็แบบ
ลองเล่นเองหมด เอา
เอาพี่ตอง
ต่อไปต่อไปต่อไป
อุ้ยอันนี้รับไม่ไหว โอ้ยตายแล้ว อะไรหนูถ่ายอยู่ไม่ได้ถ่ายพี่
อ
หืนูถ่าย
ม
แล้วพี่ไปรบแล้วหนูเหรอ
หืม
แล้วพี่ไปรบแล้วหนูอยู่กับใครอะ
พี่ก็เอาหนูไปด้วยได้ไหมล่ะ <laughs> พี่เอาหนูไปด้วยได้ไหม
<laughs> ได้